สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้แวะเวียนมาให้กำลังใจ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC ใหม่จ้า วันนี้ยายติ๋วนวดข้าวเปียกเองนะคะ เส้นข้าวเปียกเองจ้า มือจ้ะ จะมีแป้งติดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ล้างแล้ว บัดนี้หิวแฮงจ้ะ ล้างยังบ่ได้นั่นปานใดจ้ะ นี่นะคะ นี่คือเส้นยายติ๋วนวดเองนะคะ จ้ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อร่อย อร่อย <laughs> ยายติ๋วก็ได้ โอ้ย สะพอแกะดำเพิ่นเที่ยวมานั่นลงให้ ขอบว่า อันนี้ก็ของเจ้าของแซ่บ วันนี้ค่ะ เส้น นี่เส้นยายติ๋วจะเป็นเส้นเล็กๆ อย่างนี้นะคะ จะยาวแต่เล็กค่ะ ต้มเองนะคะ ไปซื้อร้านเพิ่นยังบ่นวดจ้ะ ยายติ๋วก็เลยอยากจ้ะ กับลูกสาวต้มน้ำซุปไว้แล้ว โอ๊ย ไปซื้อแป้งมาไปแม่นวดแป๊บเดียวว่าซั่นจ้ะ ได้กินจ้ะ เทิงเฝ้าน้องพาวเล่นเกมนำ นวดไปนำ ทักเพื่อนไปนำจ้ะ บ่ฮอด 10 นาทีจ้ะ ได้กินจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้นวดหม้อใหญ่เนาะ เฮานวดแค่กำปั้นเดียวจ้ะ วิธีนวดก็ไปเบิ่งในวิธีทำอาหารยายติ๋วเด้อ เทิงนวดเทิงซอยเทิงหยังจ้ะ ยายติ๋วเฮ็ดให้เบิ่งเบิดจ้ะ มักเส้นน้อยเส้นใหญ่แล้วแต่เฮาสิซอยเอาจ้ะ แซ่บจ้ะ เจ้าของเฮ็ดก็แซ่บนี่เนาะค่ะเนาะ คิดว่ายายติ๋วลืมอันหนึ่งอันน้องจ้ะ ยายหวานทวงนี่นี่ มาเด้อยายหวานเด้อ ขนมจ้ะ ขนมประจำตำแหน่ง นี่จ้ะ ขนมลดความสวยนะคะ ความสวยยายติ๋วขึ้น 300 จ้ะ หมอบอกท่านลดลงเหลือ 240 ไปฉีดวัคซีนได้ <laughs> ก็เลยได้กินยาลดความสวยจ้ะ
เดี๋ยว
แซ่บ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  มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ย อยากนวดให้แม่หวานกินเด้ จะได้ฮู้ว่าเส้นมันอร่อยขนาดใด มายายก่อน ยายสอน หญิงเล็กจ้า มา แซ่บ เหนียว อร่อย พร้อมใจกัน น้ำซุปลูกเฮ็ด แม่นวดเส้น ซอยกันสองคน บ่ฮอดชั่วโมงได้กินจ้ะ นี่ก็ลูกชิ้นยักษ์นี่มาซอย ยายเอาครึ่งลูก ซอยได้แปดชิ้น ยายนวด ครึ่งถุงแป้งข้าวเจ้า ใส่แป้งมันถุงหนึ่ง นวดออกมาได้2 กิโลจ้ะ ยังนวดอีกเทื่อนึง ถ้าขายก็ได้100 บาท เพราะว่ายายติ๋วนวดเส้นยายติ๋วจะเสร็จโลละ50 บาทจ้ะ หมูยอยังแถมมาอีกจ้ะ ดงหนึ่ง เฮ็ดทันเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดกินเฮ็ดแต่ทันเฮ็ดขายเฮ็ดบ่ไหวค่ะ มื้อหนึ่ง ยายติ๋วเฮ็ดขายเนาะ จะเฮ็ดมื้อหนึ่ง3หัวนี่คือปกติท่านเสาร์อาทิตย์นี่มันจะได้ขายเบิดมื้อจะเฮ็ด4หัว ท่านจันทร์ถึงศุกร์จะทำ3หัว หัวหนึ่งของยายติ๋วธรรมสถานของยายติ๋วจะได้3โลจ้ะ ท่านเฮ็ดหัวแล้วแดก็จะได้4โล5โล ออกไปแล้วแต่เฮาผสมน้ำจ้ะ แต่ยายติ๋วเขามักเด้งดึงเด้ ใครอยากดูวิธีทำวิธีนวด ไปเลยบ้านยายติ๋วส่วนมากจะมักเฮ็ดโรงทานเส้นอันนี้แหละจ้ะ ปีพ่อหลวงล่อเก่าเฮาสวรรคต ยายติ๋วก็ไปเฮ็ดโรงทานสวดอภิธรรมเพิ่นจ้ะ อยู่ในวัดจ้ะโอ้ยคนหลายๆต้มไป3หม้อเบอร์50จ้ะ สวดเสร็จเบิดในพริบตาจ้ะยายติ๋วเฮ็ดจังได๋ยายติ๋วสิดูดคลิปลงมาลง YouTube ได้แต่สมัยก่อนยายยังบ่เฮ็ด YouTube เด้จ้ะ บ้านยายก็มักเฮ็ดทานเฮ็ดหยังสินะ ฮะ ไม่เอาไว้ให้น้องเขาใส่หน่อยสิน้องจะมาต้มอยู่ เส้นเหลืออยู่ในถังนะ นี่จ้ะเส้นยายติ๋วนวดเองนะคะ
หอมมึงใส่หมดเลยนะ เพราะว่ามีนิดเดียว ถ้ามันจะต้มให้มันไปซื้อเอา
มาเด้อค่ะเด้อ ทั่วประเทศทั่วโลก นี่คือข้าวเปียกโบราณขนาดแท้ เส้นทำมือเด้อจ้ะ ยายติ๋วก็มักซอยเส้นใหญ่เนี่ย <laughs> ของน้องอุซอยให้เพิ่นเส้นน้อยเพิ่นมักเส้นน้อยยาว แซ่บจ้ะ ว่าสิมากินวิแวบให้พี่น้องมึง มันกระดูกใหญ่เด้อค่ะเด้อ เส้นบ่ก็บ่ค่อยหลายกระดูก ยายสามดูกดูกใหญ่ๆมันก็เลยคือหลายจ้ะ ยายจะกินให้มึง10 นาที หมูยอ จ้ะ เส้นใหญ่ ใส่ตู้เย็นเก็บได้10 วัน แต่ถ้าเอาไว้โดนแล้วมันก็จะแข็งตัวเขาก็ต้มนานแน่จ้ะ
พริกทอด
จ้ะ
บ่มีพริกผัดกินกับพริกทอดเลย
ลูกชิ้น ลูกซื้อลูกชิ้นจัมโบ้ เคิ่งลูก ได้มาหั่น ตัดให้มันได้สี่ชิ้น แบ่งครึ่ง ครึ่งลูกก็เลยได้แปดชิ้น ครึ่งแล้วก็มาผ่าครึ่งอีกแล้วค่อยมาซอยจ้ะ ลูกชิ้นเนื้อ เห็นบ่จ๊ะ เส้นยายติ๋วล่ะนี่ เส้นนี้ไม่มีขาย ทำกินเองจ้ะ ถ้าขยัน ที่เส้นรสนี่เด้ เฮ็ดออกมาได้ประมาณนี้เด้ 10 ละ ยายติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย ยายติ๋วกินต่อคือเก่าจ้า เลิฟๆ ทุกคนนะคะ